เคยมีครั้งหนึ่งไอ้คลิปที่พี่ไม่เชื่อ
อืม
อันนั้นก็ดราม่านิดนึง
คนเขาเอาผมไปแขวน
คนใน อืม
เขาเอาผมไปแขวนเขาบอกว่าผมไปแกล้งเด็ก
อืม
อะไรเงี้ยแบบไปแกล้งเด็กไม่เต็มอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยหนึ่งนะมึงไปบอกเขาไม่เต็มเหรอน้องเขาไม่เต็มเหรออะไรเงี้ยและสองคือเขาไม่ได้รู้จักผมแล้วเขาไม่ได้รู้จักคอนเทนต์ช่องผมแล้วเขาไม่ได้รู้ด้วยว่าแบบเขาไม่คิดถึงว่าตอนตัดต่อมันแบบมันตัดออกได้เช่นแบบตอนนั้นผมแบบพูดแค่คำว่าพี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อแบบเหมือนกับเขาพูดอะไรมาผมพูดอย่างเงี้ยเหมือนผมจำอ่ะพี่แบบเหมือนกับคือหลังกล้องกับหน้ากล้องมันไม่เหมือนกันอ่ะแล้วมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วผมไม่ได้ทำให้น้องเขาไม่
อืม อืม อ่าเข้าใจ
happy สองน้องเขา happy ที่เขาได้ออกช่อง
อืม
สามน้องเขาไม่ได้เป็นคนบ้า
อืม
เขาแค่อาจจะแบบ alert หน่อยนึง
อ่า
คุณไปด่าว่าเขาเป็นคนบ้าตอนนั้นผมโกรธมากผมถึงขั้นแบบไปบอกหัวหน้าผมว่าพี่ผมไม่สบายใจว่ะผมฟ้องเขาได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาผมไปแขวนอะอะไรเงี้ยสุดท้ายผมก็ไม่ได้ทำเพราะผมไม่อยากมีเรื่องแล้วผมก็มาทำคลิปแบบเหมือนทำคลิป
อธิบายไหมใช่ป่ะ
อธิบายใช่มากับออมสิน
ที่เป็นไลฟ์อธิบายเอาน้องออมสินมาคุยอีกที
ใช่เอาน้องออมสินมาคุยว่าเฮ้ยมึงไม่ happy เหรอวะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทุกวันเนี้ยเชื่อไหมว่าเขาใช้ชื่อน้องออมสินพี่ไม่เชื่ออะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมดีใจนะที่ผมเหมือนแบบได้สร้างคนคนหนึ่งให้มันเกิดอะ